อาหารเช้านี้นะครับ ก็จะเป็น ไก่ผัดพริกหวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กุ๊กนะครับเขาจะเป็นคนปรุง แต่ว่าปัญญาจะเป็นผู้ช่วยเตรียมอาหารช่วยหั่นช่วยอะไรต่างๆนะครับ เพิ่มสีสันสดใสอีกนิดนึงนะครับด้วยซีอิ๊วดำ นี่ก็เป็นหน้างานจริงนะครับ เกี่ยวกับกุ๊กแล้วครับ แล้วก็ส่วนผู้ช่วยก็จะเป็นคนจัดเตรียมอาหารหั่นผักหั่นเนื้อหั่นไก่นะครับ แล้วก็กุ๊กก็จะมีหน้าที่ ทำปรุงอาหารแสนอร่อยให้พวกเราได้ทานนะครับ วันหนึ่งก็จะมี3อย่างนะครับ มื้อหนึ่งก็จะมี3อย่างนะครับ น้ำซุป1อย่าง อาหารหลัก1อย่าง อาหารรอง1อย่างนะครับ ส่วนกลางวันก็จะเหมือนอาหารเช้านะครับ แต่ว่า อาหารจะแตกต่างกัน แต่ว่าก็จะมีอาหารหลัก1อย่าง ซุป1อย่าง แล้วก็อาหารรอง1อย่างเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 6:45 น.แล้วนะครับ ก็เรื่องอาหารก็สำเร็จไปแล้วมื้อหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังมาจัดเตรียมเกี่ยวกับมื้อกลางวันมื้อตอนเที่ยงนะครับ เราจะพามาชมนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเป็นกล่องปิ่นโตข้าวของพนักงานเราทุกคนนะครับ วันนี้ปัญญาก็จะเติมข้าวไปให้เต็มกล่องนะครับ เติมข้าวไปต่างหากแล้วก็แยกกับข้าวต่างหากนะครับ เพราะว่ามีบางคนนะครับ ต้องบอกว่ามีบางคนนะครับ หยิบเกินนะครับเพราะเมื่อวานนี้จะมีเมนูไก่ทอด ผัดผักแล้วก็ต้มแซ่บนะครับ แต่บางคนหยิบไก่ไป2ถุงอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเกิดอาการแบบ ข้าวไม่พอกับข้าวไม่พอนะครับ ดังนั้นวันนี้ปัญญาจะแก้ปัญหานะครับ ก็อาจจะต้องมัดถุงรวบไปเลยนะครับ แต่ว่านี่ก็คือหน้างานจริงๆของปัญญานะครับ แล้วก็วันนี้ปัญญาก็จะเป็นคนหุงข้าว หลังจากนี้ไปปัญญาก็จะเป็นคนหุงข้าวตลอดนะครับ เพื่อ ทุกคนก็แบ่งหน้าที่กันอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ปัญญาก็จะปรุงน้ำซุปนะครับ แล้วก็ส่วนอาหารอื่นๆนะเดี๋ยวก็ศึกษาจากเชฟใหญ่เขาก่อน แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็อนาคตนะ ปัญญาก็จะทำข้าวได้อร่อยเหมือนเขานะครับ แต่ปัญญาก็ทำอร่อยแหละแต่ยังสู้เขาไม่ได้
เป็นผลของพ่อแบบนะให้นะ คุณไม่ได้ผมพูดว่าถ้าผมรู้ว่าใครบีบน้ำตา
ก็ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของปัญญาทานใสด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งตุ้งติ้งติ้งด้วยนะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังต้องการที่จะมาทำงานประเทศไต้หวันนะครับต้องบอกว่าปัญญาตอนนี้ปัญญารู้ ปัญญาทราบมาว่าในถ้าเราไม่มีใบอนุญาตเราไม่สามารถแนะนำได้นะครับ ดังนั้นแล้วปัญญาก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็ปัญญา ก็แนะนำได้แค่ว่ากดเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วกดว่า งานประเทศไต้หวันนะครับตอนนี้โควต้าที่บินเข้าประเทศไต้หวันได้รวดเร็วมากที่สุดก็คืองานก่อสร้างงานกุ๊กงานผู้ช่วยกุ๊กนะครับส่วนงานโรงงานอาจจะต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าโควต้าเขายังไม่มีเพราะว่าประเทศไต้หวันเขายังปิดประเทศแล้วก็โควิดก็มากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับที่ประเทศไต้หวันส่วนมากก็จะติดจาก คนที่มาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนคนในประเทศก็มีอยู่แต่มีค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วพบกันคลิปหน้านะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ปัญญาไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับเพราะว่าปัญญาทำงานอย่างหนักมากๆนะครับตื่นแต่ตีสามไม่ใช่ตื่นตีสามตื่นตีสองครึ่งนะครับแล้วก็มาลงหน้างานแล้วคือตีสาม อาหารต้องพร้อมเสิร์ฟ6 โมงเช้านะครับแล้วก็ รอจน6:20แล้วก็เก็บอาหารกลับมาล้างทำความสะอาดกันแล้วเราต้องพักกินข้าวสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเตรียมอาหารมื้อกลางวันต่อนะครับเพราะว่าที่เราต้องทำตลอดเพราะว่าอาหารน่ะมันมีอาหารเมนูทอดเมนูอะไรเงี้ยมันจะใช้เวลานานนะครับซึ่งปัญญาก็ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่นะครับ แต่ปัญญาก็ได้ OT เยอะนะครับเพราะว่านับเวลาดูแล้ว16 ชั่วโมงอะอยู่หน้างานจริงๆคือ ตัดพักเบรกไปตัดพัก ไป2 ชั่วโมงแล้วกันจริงๆเราไม่ค่อยได้พักหรอกแต่เราก็ต้องตัดออกไปหักไป2 ชั่วโมงเหลือ14นะครับ14 ชั่วโมงในการทำงานทำจริงๆนะครับทุกคนทำงานอย่างเหนื่อยนะครับ ก็เงินออกก็จะได้หายเหนื่อยแล้ววันที่10นี้ก็ได้รับเงินก้อนแรกละดูจะได้เท่าไหร่บ๊ายบายอย่าลืมนะกดติดตามช่อง YouTube ด้วยกดไปข้างล่างเนี่ยมันจะมีปุ่มแดงๆกดติดตามด้วยนะแล้วก็ กดดิ่งตุ้งติ๊งตุ้งติ๊งนะบ๊ายบายจ้ายินเยอะละ